สวัสดีค่ะนี่ดอกไม้สีส้มนะคะ ของคนวันพฤหัสนะคะ ดอกไม้ที่บ้านเอง ที่ซื้อมาวันนั้นเป็นดอกไม้ต้นเดียวนะคะที่เป็นสีส้ม แล้วก็มีแบบอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวจะหามาให้ดูนะคะ สำหรับท่านที่ชอบ สีส้มนะคะ